สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องออนอีกแล้วค่ะ ในช่องหนึ่งสาวอินดี้อีสานพลัดถิ่นวันนี้น้องออนจะพาพี่ๆมากินก้อยกุ้งจ้า พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งกุ้ง กุ้งอันนี้หนูก็ล้างน้ำโซดาเลยเด้อพี่น้องเบิ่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 งอุ้ยมื้อนี้สิมาก้อยแบบลาวๆเด้อจะใส่ข้าวคั่วผักหอมผักแก้มกระหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้นี่นี่พิเศษพิเศษน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้านำเด้อพี่น้องนี่น้ำปลาร้าของเอ่อคุณแม่น้องนิปุนนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะปลาร้าขวดละสี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องออนจะเอามาใส่ก้อยกุ้งน้ำเด้อจับป้าค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ นี่ขั้นตอนแรกเด้อพี่น้อง เรามาปรุงกันเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไปนี่ค่ะอุ้ยพี่น้องหอมข้าวคั่ว อันนี้หนูคั่วเองเด้อจ้ะแล้วก็ใส่พริกป่นจ้า อันนี้หนูซื้อเอาจ้ะอู้ยกลิ่นหอมๆพี่น้อง เอารุ่นใดเนาะมื้อนี้ลาวๆออกลาวๆเด้อจ้ะมื้อนี้เผ็ดๆจักหน่อยเนาะโอเค แล้วก็ขาดบ่ได้เด้อจ้ะนี่ผงนัวใส่ผงนัวก่อนค่ะผงชูรสผงชูรสใส่ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยใส่หลายแซ่บหลายนี่ค่ะอุ้ยตัดหูน้อยโพดพี่น้องเอ้ยใส่น้ำปลาค่ะโหยเข้าไปไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงใส่จักหน่อยพอให้มันมีกลิ่นปลาแดกพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้ปลาแดกไหมวาดเข้าไปอ่าพอก่อนป้าพี่น้องหอมหอมปลาร้าคุณแม่น้องนิปุนนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะนี่ค่ะหวดเข้าไปมะนาวใครชอบเปรี้ยวๆก็ใส่เยอะๆนะคะสองซีกซีกที่สาม อ่าพอก่อนค่ะ คลุกคลุกพี่น้อง อืม กลืนน้ำลายแล้วพี่น้องเอ้ย สีสันจุดจ้าดไหมคะ มาเด้อพี่น้องกินก้อยกุ้งแซ่บๆนำกันมานี่พอดีได้ข้าวเหนียวมาจากบ้านเด้อพี่น้อง วันนี้มีข้าวเหนียวนะคะ ป้าพี่น้อง สีสันจวดจ้าดจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูซิซิมก่อนเด้อ เดี๋ยวนี่นี่ที่เด็ดที่เด็ดหอมบัว ใส่ลงไปหอมหอม หอมนะคะ คลุก ป้าพี่น้องหอมขนาดเลย น้ำลายแตก ผักมาเป็นสวนคือเก่าเด้อพี่น้องมานี่ โอ้โหที่เด็ดที่เด็ดอ่ะหนูขอชิมก่อน ชิมก่อนนะคะ ขอเป็นตัวหนึ่ง อืมพี่น้อง หอมข้าวคั่วผักหอม อืม สุดยอดพอพอพอ ได้การเลยค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกินกันเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนเด้อครับกับช่องหนุ่มสาวอินดี้อีสานพลัดถิ่นครับผม
จ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากิน
ครับผม
ต้นคลิปพี่น้องก็เห็นแล้วเนาะมื้อนี้ยั่วๆจ้ามื้อนี้
มื้อนี้เหรอมาหยังเหรอมาหยังมาหยังมาหยังมื้อนี้
ก้อยกุ้งจ้าพี่น้องอุ้ยสีสันเจือจ้าดเด้
อือหือบ่แม่นก้อยกุ้งเต้นเด้อครับพี่น้องก้อยกุ้งไอ้ไอ้เขาเอิ้นว่ากุ้งหยังจำชื่อบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
อ
กุ้งไอ้สดเนาะกุ้งสดเฮานี่แหละนะครับผม
แม่นแม่นจ้ากุ้งสดโอ้ยพี่น้อง ฝีมือหนูสุดยอดสุดยอดมานี่เด็ดไหม
เด็ดเด็ดเด็ดพี่น้องเอ้ยเด็ดเด็ดนะครับ
โอ้ยกลืนน้ำลายพี่น้องเอ้ยมามามาค่ะกินก้อยกุ้งนำกันเนาะผักอะมีหลายคือเก่าพี่น้องมาเป็นสวนนี่นี่ทีเด็ดมาไอ
นี่แหละ ผักเฮาก็ได้ มักลิ้นไหม้บ่มักลิ้นไหม้เออ
มักเหลี่ยมไม้มักเหลี่ยมไม้บ้านเฮาเนาะ
มักลิ้นฟ้ามักลิ้นฟ้าลิ้นฟ้าลิ้นไหม้อืม
<laughs> ได้ จากตลาดมาหนูเอาซื้อมาสองลูกเนาะแล้วก็พริกเนาะพี่น้องป้าเบิ่งพริกพริกหยวกพริกหยวกป้ามาฮักมาเป็นสวนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อค่ะนี่นี่ที่เด็ดที่เด็ดอีกอันนึง
พริกหยวกเหรอ พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวใหม่เด้อพี่น้องมาจากบ้านหอมหอมเนาะ
แล้วก็ผักกาดเนี่ยครับผักกาดเนี่ยเข้ากันเลยนะกินกับไอ้ไอ้เนี่ย
อืม
กินกับกุ้งนี่เนาะก้อยกุ้งนี่
แม่นแม่นจ้าโอ้ยพี่น้องมาเด้อค่ะก่อนจะไปกินอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของหนุ่มสาวอินดี้นะคะ
ครับผม เนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้หนุ่มสาวอินดี้นะครับผม
จ้ามาค่ะกินกันเลยพี่น้องหอมหอม
มาลุยกันเลยบ่
หอมข้าวใหม่ เอาเอา
มามาตั้งไปนี่
ป้าพี่น้องหอมขนาดเลยข้าวเหนียว
มามาครับผมพี่น้อง อือหือ
มาเด้อจ้าพี่น้อง กุ้งใหญ่ๆตัวละคำ มาค่ะ
โอ้พี่น้องเลย
อืม
อ๋อดิ กินกับกระเทียมพี่น้อง นี่ครับผม อือหือ
พี่เด็ด
อื้อหือ สุดยอดเลย
พริก อืม เป็นไง
ฝีมือสุดยอดคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่า อ้ายพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
อืม
พี่น้อง
ผักหนูมาเป็นสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า
สุดยอด อืมเนาะ
พี่น้อง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนนะครับหากันหนึ่ง
หอมข้าวคั่วหมกพริกพี่น้องเอ้ย
แม่แม่ส่งมาให้นะครับเนี่ยข้าวเหนียว
มาค่ะหนูกินเผื่อเด้อพี่น้อง อื
อืม
มีแบบลวกกับดิบเดี๋ยวเมื่อกี้นี่หนูกินดิบนี่ลวกจ้ะ
เริ่มน้องเอ้ย เข้ากันคักอะไรครับเข้ากันคักอะไรเนี่ย ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง นะครับพี่น้องยั่วยั่ว นะครับผม
มาเด้อพี่ๆกินข้าวด้วยกันค่ะ ผักเป็นสวน
สุดยอด
กุ้งฝอยหายากพี่น้องเอ้ย จัดกุ้งนี่แหละเนาะ
ครับขออนุญาตวางทิปเข้าเลยพี่น้องบ่เนี่ย เดี๋ยวน้องอ่อนไปยิ่งเอา มาบานใส่แบบจริงจังเลยพี่น้องเลย นี่ครับ แซ่บๆพี่น้องเลย
ผมไหม
เนาะเอามือชิมเลย มือไม่น้องเอ้ย
เต็มปากเต็มคำ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว มาเด้อครับพี่สายเนาะพี่เชฟพี่ฟ้านะครับพี่โอรสเนาะพี่จมโอนะครับผม มามามาครับ หรือว่าทุกท่านนะครับที่บ่ได้เอ่ยซื้อเอ่ยนามนะครับเพราะว่าต่างประเทศหรือว่า ประเทศเพื่อนบ้านเนาะสปปลาวเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
มามามาครับผม
แซ่บๆลงกัน หนูจะเมี่ยงด้วยนะ ลองเมี่ยงดูสิ พี่น้อง ใส่
สุดยอด
พริกพริก ใส่พริกเข้าไป
มีครบนะพี่น้องกระเทียมก็มีครับ
อือ
เดี๋ยวกินกับกระเทียม ครับแซ่บๆนะครับพี่น้อง
มามาพี่น้อง คำนี้
เดี๋ยวผมจะกินกระเทียมผม กินกระเทียมนะ อืม อืม สุดยอด
เต็มปากเต็มคำ
ครับ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
เมนูนี้ก็หากินอันนี้อยู่เนาะ กุ้งฝอยหายากพี่น้องเอ้ย จัดเมนูนี้ซะเลย น้อง
กุ้งฝอยกับแถวนี้มีแต่ มีแต่กุ้งเลี้ยงนะครับ ไม่ว่า
คำใหญ่
กุ้งธรรมชาติยัง ก็ถามว่ามันมีที่ที่หาบ่มีอยู่ครับแต่บ่มีเวลาไปหาเนาะคือว่าเนาะ พี่น้องครับ มาครับคำนี้คำนี้ให้ คำนี้ให้พี่พี่สายเด้อพี่สายเด้อ
ชื่อซาชื่อซา
เจ้าแพงเจ้าแพง อืมลองนะ ผักมาเป็นสวนเลยนะครับมื้อนี้ ผู้ใดน้ำลายแตกก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง
คำคำละสองตัวพี่น้องเอ้ย สุดยอด
เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มสาวอินดี้เด้อครับถ้าว่ามักคลิปนี้กันเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับจะได้มี
แม่นจ้ะ
แรงใจให้คลิปนะครับ พี่น้องเลย
เมนูใดก็ขาดผักบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวหอมหอมพี่น้อง ข้าวเหนียวมาจากบ้านเนาะ
ข้าวเหนียวหักก็มาจากบ้านครับ พอดีแม่เพิ่นส่งมาให้นะครับผม
มักลินมักลินไหมเนาะ
อืม
หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง
บ่ขมอะไร
เนาะ
หวาน
หอมข้าวคั่วขนาด
กินกับก้อยซิ้นนะครับแห้งคักครับผมไม่น้อย มามามาเด้อมาเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดไปกินกะลองลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสูตรนี้ลองไอ้เด็ดอีหลีครับ เด็ดเลยนะครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ขอน้ำหน่อย
รู้สึกว่าน้องอ่อนน้องอ่อนสิเผ็ดเราพี่น้อง
อืม สุดยอดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจากสีหน้าหนูโลด แซ่บมาก ป้าพี่น้อง แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีขอบอกเนาะ เอ่อพี่ๆเพื่อนๆบ่เคยกินก็ลองไปให้กินเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บหลายเนาะ
สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง
สีหน้าหนูเริ่มไปแล้วเด้อเผ็ด
ถ้าเป็นเพชรเลย
กัดพริกเม็ดละคำพี่น้องเอ้ยเนี่ย
บ่เผ็ดพี่น้องเลย นะครับ
เห็ดปากปู พี่น้องหนูกินไปหลายคำแล้ว
อืมตัวพริกลวกครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ยั่วๆครับยั่วๆพี่น้อง เราเห็นเดี๋ยวเราสิถ่ายเพิ่นเห็นคักแน่ข้าวเหนียว นะครับพี่น้อง กระเทียม ตามด้วยผัก
แซ่บคือเก่ามันบ่ เมนูไหนครับนี่คือบ่กินล่ะ ผักนะ ผักกาดหิน ป้า ป้าขึ้นดังขนาดพี่น้องเอ้ย
ผักกาดนี่ก็ต้องกินตอนน้อยๆครับกินตอนน้อยๆมันแซ่บนะครับ ผักกาด ถ้าแก่มาบางทีมันเขามันจะขึ้นมันจะขึ้นแบบลำคอเลยจมูกเลย
ขึ้นดังเนาะ
อืม โอ้ย
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ยอดหลายส่วนหลาย อ่ะมาเอาอีกคำนึงใส่อีกคำนึงซ้ำให้เพื่อนอีกสักหน่อยเนาะ อืม สองตัวแล้ว นะครับ
เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากพี่น้อง ยั่ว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 พี่น้อง เอา
ไม่ให้น้องอ่อนป้อนดีกว่ามั้ย คำคำคำสุดท้าย
พี่น้อง
คำสุดท้ายของคลิปนี้
เอาไป หนึ่ง แซ่บเวอร์แซ่บแซ่บปากโปเมนูนี้แซ่บปากโป
สุดยอด นะพี่น้องกับเจอลำลาพี่น้องแล้วเนาะ
แม่นจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มสาวอินดี้ขอเอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อืม
เดี๋ยวจะมีเมนูอะไรเด็ดๆมานำเสนอรอติดตามเด้อจ้ะรอติดตามน้องๆด้วยนะคะ
โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มเผ็ดแล้ว
วันนี้ขอบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ